จ้าวลู่ซือถือว่าเป็นนางเอกซีรีส์จีนคนหนึ่งที่สร้างสรรค์ผลงานมากมายให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ถึงแม้ช่วงหลังๆ เอฟ ซี หลายคนจะถามหานะครับ ว่าทำไมจ้าวลู่ซือไม่ค่อยได้ปล่อยผลงานใหม่ๆ ออกมาให้แฟนๆได้รับชมเลย แต่บางคนก็บอกว่าช่วงนี้จ้าวลู่ซืออาจจะติดปัญหาเล็กๆน้อยๆ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนอดใจรอผลงานใหม่ๆ อีกสักนิดนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าผลงานของจ้าวลู่ซือนั้นมีมากมายจริงๆ ทั้งผลงานเก่าๆ มีเรื่องดีๆเยอะๆเลย หากใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปตามหาดูนะครับ เช่นเรื่องดาราจักรรักลำนำใจ หรือเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงจริงๆ แต่ละเรื่องนั้นก็มีแต่เรื่องที่ดีๆทั้งนั้น จ้าวลู่ซือนั้นเล่นได้สมบทบาทจริงๆ กับการแสดงในทุกๆเรื่อง จ้าวลู่ซือจะทุ่มเทเต็มที่กับงานตัวเอง นี่แหละคือดาราหญิงที่เป็นต้นแบบของสังคมในอนาคต และจ้าวลู่ซือคนนี้ก็จะมีอนาคตที่ดีๆยิ่งๆขึ้นไปแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องที่กำลัง on air ในตอนนี้ช่างเป็นเรื่องที่สนุกและดีมากๆ อย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับ